แนวโน้มทั้งโลกในศตวรรษนี้จะเป็นศตวรรษของผู้สูงวัย
ครับ
เรามีอายุยืนยาวขึ้น แต่สุขภาพไม่ได้ดีขึ้น คือจำนวนปีที่เราจะพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยกลับลดลง มีคนพิการเพิ่มขึ้น มีผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองไม่ได้เพิ่มขึ้น นอนติดเตียงเพิ่มขึ้น
โอ้
เรื่องระบบดูแลระยะยาวนี่จะเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย
ไม่มีใครในสังคมไทยสนใจเท่าไหร่นะเพราะทุกคนยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังหนุ่มสาวอยู่
ใช่ค่ะ ตรง
และมันเป็นปัญหาของคนสูงอายุเขาไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเขาต้องเป็นอย่างนั้น
นี้ ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นใหญ่ๆมากๆ เพราะรุ่นนั้นนี่จะมีการเกิดสูงนะคะ เป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นเกิดล้านนะคะ ก็จะมี
และจำนวนเยอะเลยตอนนั้น
ก็เหมือนกับคลื่นสึนามิลูกใหญ่ที่กำลังจะรอเข้า ถ้าตัวเองไม่เพาะไม่เตรียมเนี่ยจะไปหวังคนอื่นก็คงยาก หลายคนรู้ว่าจะต้องเตรียมเงินเพื่อยามสูงอายุ เข้าใจคิดว่าต้องควรจะเตรียม แต่คิดแล้วทำหรือยังเปล่า ยังไม่ได้ทำรอสัก50ก่อนแล้วค่อยเตรียม
เราจะลงเอยเหมือนประเทศในยุโรปไหมก็คือคนสูงอายุอยู่คนเดียวในบ้าน แล้ววันหนึ่งก็ตายไปโดยที่ไม่มีใครรู้
ทศวรรษที่ 80 ตอนที่เศรษฐกิจในฮ่องกงวูบครั้งแรกเนี่ย แล้วก็เครียดกันมากเนี่ยก็มีข่าวลือว่ามีหนุ่มสาวเนี่ย เอาอากงอาม่าเนี่ยใส่รถแท็กซี่ นะฮะแล้วก็ขับวนไปวนมา 7-8 รอบในเกาะนั่นนะฮะ
เพื่อ
แล้วก็ปล่อยแกลง เพื่อให้แกกลับบ้านไม่ถูก แต่พอหลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็ปรากฏว่าเคสอย่างนั้นก็มีในเมืองไทย ไม่ใช่ไม่มี
เหมือนกับปล่อยแมวปล่อยหมาที่
แต่
ในวัดอะไรอย่างนี้นะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้คือเด็กไทยเกิดน้อยแต่ด้อยคุณภาพค่ะ
ยุโรปเกิดน้อยแต่คุณภาพเขาดี
แต่ ค่ะ
ถ้าจะไปรณรงค์ให้ช่วยกันรีบแต่งงานแล้วก็มีลูกเยอะหน่อย นะฮะในบางกลุ่มชนชั้นเนี่ยไม่ต้องไปรณรงค์ มันก็มีเยอะอยู่แล้ว แต่ในบางกลุ่มที่เราอยากเพราะเราคิดว่าเขาจะสามารถเลี้ยงดูเด็กได้อย่างมีคุณภาพในระยะยาวเนี่ยกลับปรากฏว่าไปยุยังไงก็ไม่ขึ้น
คนชั้นไหนจะมีลูกไม่สำคัญ แต่ว่าลูกของเขาต้องมีคุณภาพ
ถ้าพ่อแม่การศึกษาและคุณภาพไม่สูงมาก
ค่ะ
เราก็หวังลำบากหรือเปล่าว่าลงเอยว่าลูกเนี่ยจะมีการศึกษาและคุณภาพสูง
คือขนาด ถ้า รัฐบอกแล้วว่าจะให้เรียนฟรี ตอนนี้นะคะ ก็พยายามนโยบายเรียนฟรี มันก็จะได้ทุกกลุ่ม ไม่เลือกชนชั้น แต่สำคัญก็คือคุณภาพของการศึกษาต้องมีด้วย คือมันจะต้องมองใหม่แล้วว่าจากการศึกษาก็ต้องเหมาะกับแต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัด แล้วจะให้คนจูงใจให้ลูกหลานอยู่ในพื้นที่ให้มากที่สุด ไม่ใช่ว่า เรียนสูงๆไปแล้วก็ต้องย้ายออกไปทำงานที่อื่น เพราะว่าในพื้นที่ไม่มีอะไรเงี้ยนะคะ คงต้องเปลี่ยนหรือว่าปฏิรูประบบการศึกษาทั้งหมด
พันไปเรื่อง ครอบครัวเราตอนนี้สถานะเป็นอย่างไร เรามีครอบครัวที่เป็นพ่อแม่เดี่ยวเลี้ยงอยู่ยังไงภาวะการหย่าร้างที่เป็นตัวเลขกับที่ไม่เป็นตัวเลขเป็นยังไงนะฮะอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะฮะลูกของแรงงานต่างด้าวเป็นอย่างไรนะฮะภาวะ การย้ายถิ่นเป็นอย่างไรนะฮะข้ามภูมิภาคอะไรต่อมีอะไรเป็นอย่างไรชนบทถูกทิ้งร้างอย่างมันพัวพันกันไปหมดครับ